สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับเอมิโกค่ะ มาค่ะจะมาพามาชมรุ่นรถที่กำลังอยู่ในความนิยมนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ พามาเยี่ยมชมเลยนะคะรถคันนี้นะคะก็คือรุ่น XL Plus นั่นเองนะคะ ราคาอยู่ที่ 663,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะมาเริ่มกันนะคะ ที่กระจังด้านหน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นรมดำมาจากโรงงานเลยนะคะ ต่อด้วยหลอดไฟนะคะ หลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ปกตินะคะ ก็ตามติดมาด้วยในส่วนของ ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กจะเป็นล้ออลลอยขอบ 16 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 255/70 นะคะ R16 ค่ะ มาดูในส่วนของแก้มด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เป็นไฟเลี้ยวนะคะ เกียร์ 6 สปีด มาพร้อมกับ ไฟ กระจกมองข้างที่เคลือบสีดำมาพร้อมเลยนะคะ บันไดข้างก็เป็นสีดำเช่นกันนะคะ เบ้ารองมือก็เป็นสีดำนะคะ ค่ะมาค่ะ มาในส่วนของด้านหลังเลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ของคำว่า Ranger นะคะ ตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะยังไม่ใช่เป็นตัวอักษรตัว Ranger ใหญ่นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford ตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ไม่ต้องละค่ะมาดูในส่วนของด้านในกันบ้างค่ะ ด้านในของเจ้า Ford Ranger คันนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดเป็น Open Cab แบบนี้เลยนะคะ กว้างขวางมากเลยทีเดียวนะคะ สังเกตนะคะ ค่ะเข้ามาด้านในเลยค่ะ ขออนุญาตขึ้นนะคะ ปึ๊บ ค่ะ จะเห็นว่าเบาะนะคะ เดี๋ยวขอคุยเรื่องเบาะก่อนนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างดีนะคะ ซึ่ง เบาะตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับเลื่อนได้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าตัวเล็กก็เลื่อนเข้านะคะ หรือแม้แต่ถ้าคุณลูกค้าตัวใหญ่ก็จะสามารถปรับเลื่อนนะคะใช้แมนนวลนะคะ เห็นไหมคะว่าสะดวกสบายมากๆเลย แล้วก็ดูกว้างขวางนะคะ ด้านในก็ยังเป็นคุมโทนสีดำนะคะ มาดูที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ ซึ่งตัวนี้พวงมาลัยตัวนี้ก็จะมีปุ่มนะคะ ด้านขวามือก็จะ control ในเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ในส่วนของ พวงมาลัยนี่คือเสียงมาดูในส่วนของกระปุกเกียร์นะคะ ก็ดูเลิศแล้วนะคะจะเป็นเกียร์6 สปีดนะคะ มีหุ้มหนังด้วยนะคะ โอเคเลย มีที่วางแก้วอะไรให้เรียบร้อยนะคะ โอเค สวยงามค่ะ ในส่วนของไฟนะคะอันนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟเป็นไฟ ปรับระดับสูงต่ำนะคะ แล้วก็มีกระจกไฟฟ้านะคะ โอเค ปิดนิดนึงค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็อยากจะแนะนำคุณลูกค้าในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ฟอร์ดพิจิตรเพชรของเรานะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นหลากหลายโปรโมชั่นมากๆเลย ที่อยากจะนำเสนอคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญดาวน์น้อยผ่อนสบาย หรือแม้แต่บางครั้งคุณลูกค้าอาจจะอยากไม่ใช้เงิน ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ได้ แค่โทรมาปรึกษาเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของ อีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือในเรื่องของการดาวเพิ่มเงินดาวเพิ่มไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องมีคนค้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้ก็คืออยากให้คุณลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามเรานะคะ inbox เข้ามาก็ได้ และตอนนี้และอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะ ก็คือโปรโมชั่นที่เรียกว่าโปรโมชั่นขับฟรี 90 วัน ตอนนี้เราช่วยเหลือคุณลูกค้าให้สบายใจคลายใจในช่วงของวิกฤตโควิดนี้นะคะ ก็ ให้คุณลูกค้าขับฟรีไปก่อนผ่อนทีหลังนะคะ 90 วันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโปรโมชั่นของเราก็โทรเข้ามาสอบถามเอมิโกนะคะ ที่เบอร์ 0945763434 ค่ะ แล้วพบกันที่ฟอร์ดพิจิตรเพชรนะคะ ในวันรับรถค่ะ สวัสดีค่ะ อีกแล้ว